สวัสดีครับ อี พี ที่ หกสิบสาม พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนหนึ่งปีวอก ก่อนที่จะไปรับฟังคำทำนายอยากแจ้งให้ทุกคนทราบว่าวันเดือนปีเกิดที่เราใช้ในการทำนายเราอ้างอิงมาจากปฏิทินหนึ่งร้อยปี สำหรับท่านใดไม่มีปฏิทินในการอ้างอิง สามารถเพิ่มเพื่อนทาง คิว อาร์ Code แล้วทักมาสอบถามกันได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ พื้นดวงของคนที่เกิดวันอาทิตย์เดือนหนึ่งปีวอก เป็นคนที่อ่อนน้อมถ่อมตน รักในการทำมาหากิน สุขภาพแข็งแรงดี กินอยู่เรียบง่าย รู้จักกินในสิ่งที่สมควรกิน รู้จักอยู่ในที่ที่สมควรอยู่ อยู่อย่างมีวินัย มีความมั่งคั่งร่ำรวยดีครับ มีชื่อเสียงเป็นที่นิยมชมชอบในกลุ่มเพื่อนฝูง คนรอบข้างหรือคนที่เรารู้จัก เป็นคนที่มีเสน่ห์กับเพศตรงข้าม ถึงแม้เราไม่ได้ไปมองหาแต่ก็มีมาให้เลือกถึงที่เสมอเสมอ บางคนเขาจะมองว่าเราเป็นคนเจ้าชู้ ทั้งๆที่เราไม่ได้เจ้าชู้ขนาดนั้น แต่ตัวเลขมันพาไป สิ่งที่ต้องระวังให้ระวังเรื่องการคบเพื่อน เพราะเพื่อนตกหายนะ จะนำความเดือดร้อนมาให้ ช่วงปีที่ดวงตกต้องระวังเรื่องของอารมณ์ ความคิดสุขภาพและอุบัติเหตุ ช่วงปีที่ดวงตกจะมีเรื่องสะเทือนใจ เสียชื่อเสียง ร้อนใจ กังวลใจการสูญเสียทั้งในเรื่องงาน เรื่องเงิน เรื่องความรักและครอบครัว ถ้าไม่รอบคอบตัดสินใจผิดพลาด โอกาสในชีวิตจะถูกปิดลง ชะตาชีวิตของทุกคนถูกกำหนดมาแล้วตั้งแต่เกิด ไม่มีใครหนีพ้นวิบากกรรมที่ทำกันมาตั้งแต่อดีตชาติ ถ้าเรารู้เท่าทัน วางจิตวางใจให้ดี ทำเหตุให้ดี ก็จะมีความสุขได้ในทุกๆวัน เลขลางร้ายเงื้อมือมัจจุราชพร้อมพิฆาตสรรพสิ่งทั้งหลายได้ภายในพริบตา หรือช่วงที่ดวงตกมากที่สุดมีอยู่สามช่วงครับ คือ สองถึงสาม ขวบ สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด และ หกสิบห้าถึงหกสิบหก ช่วงดวงตกมากที่สุดเนี่ย ถ้ามีปัญหาเรื่องสุขภาพ ก็จะมีปัญหาสุขภาพรุนแรง ร้ายแรง อาจถึงแก่ชีวิตได้ ในขณะเดียวกัน ถ้ามีปัญหาเรื่องอุบัติเหตุ ก็จะเป็นอุบัติเหตุร้ายแรงถึงแก่ชีวิตได้เช่นกัน คราวนี้เรามาดูช่วงดวงตกทั้งชีวิตกันว่าทั้งชีวิตตั้งแต่แรกเกิดจนถึงอายุ เก้าสิบเก้า ปีมีช่วงไหนที่ดวงตกบ้าง เริ่มต้นจากอายุ สองถึงสาม ขวบ หกถึงเจ็ด ขวบ สิบเจ็ดถึงสิบแปด สามสิบสองถึงสามสิบสาม สามสิบห้าถึงสามสิบหก สี่สิบเจ็ดถึงสี่สิบแปด ห้าสิบถึงห้าสิบเอ็ด หกสิบห้าถึงหกสิบหก หกสิบเก้าถึงเจ็ดสิบ แปดสิบถึงแปดสิบเอ็ด และ เก้าสิบห้าถึงเก้าสิบหก ช่วงจังหวะที่ดวงตกก็จะมีอิทธิพลของตัวเลขทำให้เราคิดผิดทำพลาดได้ง่ายๆ กิจกรรมใดๆที่มันเสี่ยงก็ให้เลี่ยงซะ อย่าไปติดกับอดีตจะทำให้ทุกข์ หรือไปกังวลกับอนาคตมากเกินไปจะทำให้ไม่มีความสุข ให้อยู่กับปัจจุบัน แก้ปัญหาตรงหน้าในปัจจุบัน ปัญหาไหนที่แก้ได้ก็โอเค ปัญหาไหนที่แก้ไม่ได้ ทำเต็มที่แล้ว ทำดีที่สุดแล้วยังแก้ไม่ได้ ก็ให้ยอมรับมัน ไม่งั้นเราจะไม่มีความสุข ขอให้ทำเหตุให้ดี ผลก็จะดี ขอให้มีความสุขในทุกๆวันนะครับ สวัสดีครับ